ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำเทคนิคลูกเตะมุมนะครับนะ จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยครับ นะครับผมถ้าเตะมุมฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆให้ใช้นักเตะเอ่อเท้าซ้ายนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงเอาซาร่าแล้วกัน นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นลูกศรไหมตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็ดึงกลับมาเข้ามาในสนามเอามุมองศาประมาณนี้นะครับแล้วกดตัว A นะครับ เกือบเต็มหลอดนะครับ หมุนอนาล็อกมาปุ๊บอ๋อแป๊บนึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยก็เอาเท้าขวานะ ข้างบนเอาเป็นเท้าขวานะครับ แล้วก็หันลูกศรมาริมเส้นแบบนี้แล้วก็ หันลูกศรมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กดนะ นะครับผมอ่าอันนี้เอาเท้าซ้ายนะครับ ฝั่งนี้เอาเท้าซ้าย หันลูกศรมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตัว A เกือบเต็มหลอดนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับ พอเรากดตัว A นะครับ เกือบเต็มหลอด อย่ากด อย่าอย่ากดเต็มหลอดนะ พอลูกบอลลอยมาตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เอาอนาล็อกก่อนอยู่ไหนวะ อนาล็อกฉันอยู่ไหนอันนี้ปุ๊บ นะครับ ตอนเนี้ยผมจะเตะมุมอยู่ด้านบนใช่ไหมใช้เท้าขวาเปิดเข้ามานะครับ แล้วอนาล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเพื่อนๆจินตนาการตามผมนะ นะครับ พอเรากดตัว A มาปุ๊บ ปกติเราจะหันลูกศรเข้าทางประตูแบบนี้ใช่ไหม ให้เปลี่ยนครับ พอลูกบอลลอยมาปุ๊บให้เพื่อนๆดึง ดึงอนาล็อกมาทางซ้ายมือเรานะครับ ซ้ายซ้ายมือเรานะ ดึงอย่างนี้ พอบอลใกล้จะถึงตัวเรา ให้หมุนอนาล็อก เราก็กดตัว B กดตัว B นิดนึงนะ แล้วมันก็จะหม่งย้อนมาหน้าประตู แล้วเราก็จะยิง ได้เลยนะครับนะนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แป๊บนึงนะ เนี่ยเห็นไหม ที่สำคัญนะครับ เทคนิคนี้คือเพื่อนๆต้อง หมุนอนาล็อกแล้วก็กดตัว B นิดนึงนะครับ ถ้าถามว่าไม่หมุนอนาล็อกได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องหมุนอนาล็อกเพราะว่า เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมอ่ะพยายามให้เพื่อนๆเล่นแบบหมุนอนาล็อกนะ เวลาหม่งบอลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โคตรดีอ่ะมันเป็นเทคนิคการหม่งบอลแบบโคตรดีอ่ะ ผมพยายามใช้เทคนิคเนี่ยหมุนอนาล็อกแล้วก็กดหม่งใช่ไหมมันทำไม่ได้เว้ย เราต้องกด กดหมุนอนาล็อกแล้วก็กดตัว B นะครับย้อนเข้ามาหน้าประตูแล้วมันก็จะหม่งชงเข้าประตูเองนะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน ฝั่งนี้ต้องเอาเท้าซ้ายนะครับอืม นะครับ องศาประมาณนี้กดยิงประมาณนี้ หมุนอนาล็อกปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเข้าแล้วเห็นไหม ภาพมันใหญ่ไปปะ มุมนี้ต้องเป็นเท้าซ้ายนะครับ เท้าเอ้ยเท้าขวาพูดผิด เท้าขวาเนย์มาร์แล้วกัน หมุนองศามาประมาณนี้ แล้วก็กดตัว A นะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้ ปุ๊บ หมุนอนาล็อกหนึ่งครั้ง ปุ๊บ ปุ้ง เห็นไหม เข้าแล้ว เวลาบอลย้อยมาหน้าประตูใช่ไหม มันจะบอลอ่ะ มันจะโยนไปประมาณเสาเสาสองนะครับ แล้วเรากดหม่งตัว B อ่ะ หมุนอนาล็อก แล้วก็กดตัว B มาหน้าประตูแบบเนี้ย แล้วเราก็จะโฉบเข้าไปยิงนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาเดี๋ยวทำให้ดู เลือกองศา แล้วกดตัว A ปุ๊บ หมุนอนาล็อก กดตัว B แล้วก็กดยิง แป๊บหนึ่ง เออ ตรงนี้ต้องเอาเท้าซ้ายนะ ปุ๊บ เล็งองศา กดตัว A ปุ๊บ หมุนอนาล็อก ปุ๊บ โอ้โห ทีอย่างนี้ไม่ ไม่ ไม่ได้วะ อ่ะ เอาใหม่ ปรับองศา กดตัว A แล้วก็หมุนอนาล็อก กดตัว B แล้วก็ยิง เห็นไหม ตาม มันจะ มันจะเป็นไปตามสเต็ปเลยนะ เลือกองศา กดตัว A หมุนอนาล็อก กด อ่า <laughs> อ่ะ ปึ๊บ โอ้ย อันนี้มันเปิดเข้าประตูเลยป่ะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอลองใช้เทคนิคยิงเข้าประตูก่อนดิ มันเป็นยังไงวะ เห็นคนอื่นเขาทำกันนะ ปึ๊บ คือมัน คือมันต้องหมุนดึงอนาล็อกมา มาทางนี้เว้ย เดี๋ยวลองดูใหม่ ชึบ ปึ๊บ อ่ะ เราใช้เทคนิคเราก่อนดีกว่า เทคนิคการหม่งนะครับ อ่ะ เลือกองศากดตัว A ปึ๊บ อ้าว ทำไมไปนู่นวะน่ะ อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่ง เลือกองศากดตัว A ปึ๊บ หมุนอนาล็อก ปุ๊บ โป่ง โอ้โห มีโป่งเว้ย อ่ะ ลองไปฝึกใช้ดูนะครับ ผมว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะ ปึ๊บ หมุนอนาล็อก ปุ๊บ กดตัว B กดมง เรียบร้อย เห็นไหม ไม่อยากจะบอกเลยเทคนิคนี้ ปึ๊บ มงย้อนยิง โอ้โห เกือบเข้า ชึบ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  อ่ะ เลือกองศา กดตัว A ปุ๊บ หมุนอนาล็อกหนึ่งครั้ง ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ คือเราต้องพอบอลมันย้อยมาเสาสองใช่ไหม เราหมุนอนาล็อกแล้วก็กดตัว B หม่งย้อนกลับมาหน้าประตู แล้ว แล้วเราก็จะมีตัวโฉบหม่งนะครับ อ่า ลองดู ปึ๊บ อุ๊ย อันนี้กด ปุ๊บ นี่เห็นไหม ที่สำคัญอ่ะต้องหมุนอนาล็อกแล้วก็ กดตัว B นิดนึงแล้วก็กด A นะกด A รอเลยนะครับ ฟึบ ปึ๊บหมุนอนาล็อกปุ๊บ โป่งนี่จังหวะไหนก็ได้เห็นไหมจังหวะไหนก็ ก็ยิงได้ถ้าเราสามารถหมุนอนาล็อกแล้วก็กด กดตัว B ส่งอ่ะ ถ้ามันถ้ามันทำได้อะโอกาสเข้าประตูสูงมากเพราะว่ามันมีตัวรอโฉบโหม่งอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมอย่างสวย เห็นไหม อ่ะลองดูอีกสักลูกหนึ่ง ปึ๊บ ประมาณนี้หมุนอนาล็อกกดเอ้า ปะโถ ฟึบ ปึ๊บ อือหือ ขออีกสักลูกดิ ขออีกสักลูกสิ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ โอ้โห ทีอย่างนี้ไม่ได้ฟึบ ปึ๊บ ปุ๊บ อือหือไม่มีใครรอโฉบหน้าประตูเลย ชึบ ประมาณนี้ มงย้อนกลับมาโอ้โหเกือบ ฟึบ ปึ๊บโอ้โหโค้งเข้าประตูซะ โป้งอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ก็ จะประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ลองไปฝึกใช้ดูนะครับผมว่ามันเล่นดีมากๆเลยแหละแพไอเทคนิคเตะมุมแบบนี้นะครับ รู้กันแค่นี้นะอย่าเอาไปบอกใครนะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆผมก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้มาลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ การหมุนอนาล็อกเนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายอย่างมากเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การส่งบอลด้วยการหมุนอนาล็อกแล้วกดตัว B หรือตัว C ก็ได้แล้วแต่จังหวะเรานะครับ ถ้าเราหมุนอนาล็อก แล้วก็กดตัว C เนี่ยหมายถึงการเปิดบอลนะมันจะโค้งๆแบบโอ้โหเหนือเหนือจินตนาการเลยอะคือแบบมันจะเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอย่างเงี้ย คือแบบใช้ดีมากๆแต่เพื่อนๆต้องฝึก จนกว่าตัวเองจะชินอะ ถ้าถามว่า ไม่หมุนได้ไหม ไม่หมุนก็ได้ครับแต่ว่าฟีลลิ่งหรือว่าการส่งบอลอ่ะมันก็จะไม่เหมือนการหมุนหมุนอนาล็อกไง เพื่อนๆดูผมเนี่ยที่ผมทำให้ดูเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นว่ามัน ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันมันมีความเปลี่ยนแปลงนะด้วยการหมุนอนาล็อกเนี่ย ต้องลองเล่นเองถึงจะรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงนะ เพื่อนๆนั่งดูเฉยๆ เพื่อนๆดูไม่ออกหรอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับนะ ผมก็อยากรณรงค์ไม่ใช่รณรงค์ดิ อยากจะแนะนำนะครับ ให้ลองไปฝึกใช้ดูนะครับ มันก็จะมีหมุนอนาล็อกส่งบอลนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะ ว่าอยู่ฝั่งซ้ายให้ ให้หมุนทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกานะ ก็ลองไปฝึกลองไปดูหาดูคลิปได้ครับ ใช้ดีจริงๆ แล้วก็มีการส่ง มีการหม่งบอล การหม่งบอลเนี่ยหมุนอนาล็อกเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เวลาเราหม่งสกัดอะเราจะทำได้หมดเลยนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม